ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ช่องออกาโซโลพีนั่นเองครับ วันนี้ ผมก็จะมากลับมาเล่นเกม Attack on Titan ใน map New World Block Art นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยฮะเดี๋ยวขอเตรียมตัวของก่อน
เออก็มันออกซิเจนจะหมดแล้วไง เราต้องออกซิเจนมาเติม
พร้อมละไป ผมเล่นเป็นตัวละครใครอะ
ทำไมต้องมี
ฟาชาเบลปะ น่าจะใช่ แต่ไปเริ่มเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ต้องหา เอาอะไร
เดี๋ยวนี้กัน
ทำจรวดอันใหม่ขึ้นมาดิเนี่ย
หรือว่าอัปเดตเนี่ย
โอ้ยเราไม่กล้าตัดสินใจที่จะไปเลยที่ขนาด
น่าจะอัปเดตแล้วอันนี้
ไม่รู้ว่า โอ้ โอเคไม่เป็นไรฮะ แต่ก็เดี๋ยวเอาไว้ไป part หน้าเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยว part นี้เราต้องทำอุปกรณ์ของขึ้นมาก่อนแล้วก็อาจจะต้องไปล่ามังกรก่อนนะครับ เราถึงทำอะไรเนี่ย เราถึงจะ สามารถไปอวกาศได้อีกรอบนึงเพราะว่าเนี่ย
แปลงร่าง
เราต้องล่ามังกรก่อนนะเราถึงจะปลดล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละ
อุ้ยเปลี่ยนแล้วเป็นไททันแอนนี่
ทำอุปกรณ์เพิ่มมาคือจะปลดล็อก
First Harden
เขาเรียกว่าไม่ใช่อวกาศเขาเรียกว่าไอพ่น
แล้วผมคิดว่ามันอัปเดตนะ
เราแบบเราเอาไว้บินได้อะ อะไรอ่ะ โอ้แล้วที่จะคราฟได้เราต้องมีอุปกรณ์ก่อน ครับ แรก โอ้ย
มา
ไม่เจอ บอกว่ามีอะไรตกแต่งให้ดูสวยงามเลยว่างั้น
เนื้อ
อย่างนี้ ทีนี้เวิลด์อ่ะเขากำลังจะอัปเดต patch ใหม่เว้ยเป็น patch 0.30 ใช่ปะ นั่นแหละ 0.32 นะฮะ ก็จะเป็น patch ใหม่ที่จะลงวันที่ 3 มกราคมนี้นะครับ นะฮะ เขาจะมี
ไป
อุปกรณ์พิเศษมาคืออุปกรณ์ย่อชิ้นส่วนนะครับคือแบบเราสามารถสร้างอะไรก็ได้ด้วยใน 3 มิติ แล้วเราก็สามารถย่อให้เหลือบล็อกเดียวเพื่อเอามาตกแต่งบ้านได้โดยที่เราไม่ต้องรอทีมงานอัปเดตเข้ามา
กลับล่าง
เออ ใช่ ที่จะออกแบบคนผู้หญิงเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นไง ใช่นี่ไม่ทำได้ก็ทำได้นะเธอ
ใช่เหมือนแบบจะอัปเดตนะ
สร้างความลูกแกได้สามารถทำเลยนะครับ
ไหนลองยิง
ดีมากเลยนะมันแบบผู้หญิงเนี่ยเราต้องรออัปเดต
เออวัดฝ่าอย่างนี้ได้อีก
เดี๋ยวบอกเลยรอเลยรอแพทใหม่รอเล่นกันเลยฮะ เดี๋ยววันนี้รบกวน
แต่ก่อนบ้านมันไม่เยอะขนาดมันน้อยนะเอ้ยแต่ก่อนบ้านเยอะ
ก่อนนะครับ
แต่รู้สึกเหมือนน้อยหลังๆ
คืออยากได้เจ้าเครื่องพ่นนี่ฮะเนี่ยแค่เครื่องพ่นละ เครื่องพ่นได้แล้ว
เดี๋ยวขอเลือกตัวละครใหม่กัน
โอ้ยผมชื่อขำผมชนแบบขึ้นมาแล้วอ่ะ
Attack Titan
ไม่แน่ใจ โอเค
เอ
ผมจะมาสร้างเครื่องพ่น
าเป็นตัวนี้แล้วกัน ครับไททัน
ทำ เอาละผมต้องไปหาลาวาก่อนนะฮะ
ไททันยิงปืนมั้ง อันนี้น่าจะเป็นไททันยิงปืน
ได้แล้วเธอมันใช้ยังไงอะเนี่ย
Big Sniper
มาให้นี่
แล้วมันยิงไงขอลองหน่อยดิปรับระบบมองหลัก
ไหน อะไร อ๋อมันพังด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออซ่อมได้ไหมเนี่ยน่าจะใช้ชีวิตได้ด้วย ใช้มั่วพังนะ
ยิงระยะไกลได้ไหมเนี่ย ไม่โดน
เธอก็ต้องกะเอาดีๆกะเอาดิกะว่าจะลงยังไงเรา
ไม่โดน
กะแล้วไม่เก็บ ไม่เก็บไปใช้เธอไปใช้ของที่ตรงนี้ และทีนี้ผมมีอะไรจะมาแจ้งนะ คือ part นี้เราไม่สามารถที่จะไปฆ่ามังกรชมพูได้เพราะว่าสี
อิจ้า
มันโหดมากๆดังนั้นเราคือแรกกับไม้ลงมา
มาเดี๋ยวกลับร่างกันเลย
นะ อันแรกนะเรา
มาอันนี้อาจจะเป็นการรีวิวครับ ตัวสุดท้ายแล้ว
แล้วเรา ได้จากใต้ลาวานะฮะ
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมารีวิวต่อ
พอเราบนนะฮะต้องใช้
Armor Titan จากเอ๊ะครั้งที่แล้วไม่เคยลอง เดี๋ยวลองหน่อย
100 อัน
Armor Titan
เข้าใจไหม
Fast
และเราต้องใช้ทั้งหมดแล้วว่าต้องใช้ทั้งหมด
Claw Claw by
อันแล้วเสร็จปั๊บก็จะได้ออกมา
ท่าแรกเหมือนเป็นการต่อยธรรมดา
ค่าอะไร เดี๋ยว
ท่าที่สองเหมือนการต่อยรัวๆ
นะดูไม่เห็นใจเย็นๆ ฟัง
เอ้ยต่อยเร็ว
นะ
ท่าที่สามอาจจะเป็นการต่อยรัวๆ
มันต้องใช้มาเกสีเทานะครับซึ่งมาเกสีเทาเราไม่มีครับไม่ได้เคยเจอหรือมาไม่เจอมีแต่มาเกสีชมพูมาเกสีแดงมาเกสีอะไรเงี้ยไม่มี
อย่า อึชา
มาเกแดงกับมาเกสีชมพูแต่มาเกสีเทา
ว้าว มาเดี๋ยว
ซึ่งวันนี้เราจะต้องออกไปผจญโลกกันครับ
ขอใช้ไททันตัวสุดท้ายไปปิดชีพกัน
แต่เราไม่มา
ไปปิดชีพไอ้ปืนใหญ่ลำไอ้ เครื่องบินในนั้นน่ะ
ทำต่อเลย แต่ว่าต้องใช้แบบประหยัด
<laughs> มากลับร่างกันหน่อย
อะไรอ่ะ ไม่กลับเลยเราพวกสัตว์เนี่ยเบียร์
ขอเปลี่ยนเป็นไททันบิสไททันแล้วกัน
แต่มันหา
คราวที่เรายังไม่เป็น
เออที่จริงก็ลง
ต่อย ล็อกโทร
แรง
เอ้ยควบคุมไททันได้ด้วย
แต่เกิดว่าเราไปเจอจุดที่มันต้องข้ามทะเล
เดี๋ยวขอลองหน่อย
ปกติข้ามไปไม่ได้ถ้ามีปัญหาอยู่ดีใช่ปะ
อยากเห็น ล็อกโทรยังไง
อะไร
อ๋อเนี่ยล็อกโทร
เรือเนี่ย
ไหนอะไททันไม่เห็นมีเลย
เช้าแล้วก็ใช้ เรือใช้เรือเธอครับเรือเองเลยนะ
โอเค
เออคือลืมบอกไปเว้ยพอดีว่าปีใหม่อะช่วง
เดี๋ยวขอลองหน่อย ควบคุมไงเนี่ย
เป็นดาบแบบเนี้ยดาบแบบที่ขุดแบบเนี้ย
เอ้
โอ้
ยควบคุมไททันง่าย
ตอนแรกใช้เลเวลแรกอันเนี้ยโคตรแพงเลยอะแต่ว่ามันแต่งความเร็ว
เฮ้ยแต่ปลาหินเก่งนะ เอ้าเนี่ยไม่ควบคุมไททัน
ทั่ว
ไหนอะ where is the Titan where is Titan where Titan
ไปนอนสักรอบหนึ่ง
เออ
เหมือนกับว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ รอนอนแล้วกัน เนี่ยใช้
ไม่เปิดหน้าต่างด้วยนะ
เรานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
แฮ่แฮ่ เปิดหน้าต่างเล่น
บังหมดเลย
ดูที่อื่นสิ
แฮ่แฮ่เครื่องบินต้องพังแฮ่แฮ่
หรือไม่
แกไม่มีเศษ
เกมนี้ลงมันมีพลุด้วยนะพลุรุ่งเช้าทำให้มืดทำให้เช้าได้
ตายยังเนี่ย โอเคครับ
อ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตุ้ม มืดแล้วไปนอนกันครับ
จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Master August XD นั่นเอ้ย
อ้าวนอนกลางวันไม่ได้มันกลาย
August
เป็นตอนกลางวันแต่ฝนตกโอเค
Solo Play นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
แม่ยังพาเหมือนกัน